สิงห์ทองน้อย ป.Telakul ประจันบาน ยอดมวยเมืองใต้เพชรทวี ส.กิตติชัย คุณว่าใครคือผู้ชนะ
เป็นประวัติของมวยคู่แรกในวันนี้นะครับ เดี๋ยวเราติดตามว่าน้ำหนักที่ต่อกัน2ปอนด์เนี่ยนะอะไรจะเกิดขึ้นบนเวทีมวยราชดำเนินนะครับวันนี้คุณอนุมัติเวชประเสริฐสุขคุณสมิงขาวและผมชาญชัยเพชรวิหารครับก็ร่วมกันบรรยายที่ตรงนี้นะครับ
ครับสวัสดีครับพี่หมิงแหมไม่ได้เจอกันนานนะครับรวมถึงพี่ป่าด้วยนะครับ
ครับ นานเลยนานเลย ครับ
3-4 ปีเพิ่งจะมาเจอกันวันนี้นะครับ
ครับ
ถือว่าการนี้ถือว่าเป็นการคือสู่เหย้าคุณชาญชัยคุณพี่หมิงครับ
ครับ ครับ
ไอทีวีก็ห่างหายไปนานนะ
ฮะ
ไม่แน่นะ ITV อาจจะมาถ่ายทอดประจำก็ได้
อืม
<laughs> ครับ
เดี๋ยวเราดูครับนี่ครับกรรมการตักเตือนกติกา ของมวยคู่แรกในวันนี้ความสนุกนี่เกิดขึ้นที่ตรงนี้แน่ครับยิ่งใหญ่มากครับอย่าลืมนะครับวันนี้เดี๋ยวมีทั้งแสนชัยน้อยกับโบวี่มีทั้งแผ่นดินซีต้าหานศึกเกียงไกลนะครับดูการกลับมาใหม่
ครับ โอ้โหแต่ละคู่แต่ละคู่วันนี้ก็เชิญชวนนะครับแฟนมวยที่อยู่ข้างนอกเนี่ยตอนนี้ถ้ารีบเดินทางมาเลยเพราะวันนี้มีมวยถึงทั้งหมด10คู่ขึ้น
หานศึก
ครับ
ไปเลยทีเดียว
ถือว่าเป็นรายการกุศลด้วยนะครับนี่คู่เปิดหัวในวันนี้นะครับสิงห์ทองน้อย ป.Telakul 124 ปอนด์126นั้นเป็นของกางเกงสีน้ำเงินนะครับ เพชรทวี ส.กิติชัยน้ำเงินนี่เป็นมวยใต้แน่นอนนะ
ที่ถอดมงคลขณะนี้ก็คือสามารถหวานหูนะครับ
ครับ
ซึ่งอยู่ในทีมงานของศึกวันทรงชัยแล้วก็น้ำเงินเนี่ยต้องยอมรับว่าคุ้นเข่าแน่อยู่คุณชาญชัย
ฟังไม่ชัดหวานหมูหรือหวานหู
โอ้ยหวานหู
หวานหูนึกว่าหวานหมูแต่ว่าสิงห์ทองน้อยนี่ชกกับใครไม่หวานนะ
ครับ
เหนียวนะทรหดบูดุดันเลยเดี๋ยวติดตามเกมนะครับยกแรกกำลังจะเริ่มนะครับท่านผู้ชม
เดี๋ยว ขนาดอนุมัติขนาดอนุวัฒน์นะครับอนุวัฒน์ที่ว่าหมัดหนักๆเนี่ยนะ
ครับ
ยังต้องถอยให้สิงห์ทองน้อยเลยคุณชาญชัย
ครับ
ดูครับ
โดยเฉพาะในยก4ยก5นี่น่าจะเป็นยกไฮไลท์ของสิงห์ทองน้อย ป.Telakul ด้วยนะครับมีเข่า
ครับ แต่ว่าคุณอนุมัติครับ
ผมว่าวันนี้น่าสนใจมากพี่น้องที่ติดตามชมทางทีวีในขณะนี้ไม่ควรพลาดนะครับติดตามทุกๆคู่ครับความสนุกความยิ่งใหญ่กับมวยทีวีวันนี้อีกครั้งหนึ่งโดย
ครับ
TITV ครับถ่ายทอดให้ท่านชมกันนะครับ
ก็ห่างเหินไปนานนะครับที่คุณอนุมัติเรียนให้ทราบนะครับว่าตอนนี้ก็กลับมาที่เวทีมวยราชดำเนินวันนี้
ครับ
เป็นการครบรอบ31ปีของโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยรัตนสุบรรณคู่แรกวันนี้เป็นมวยเงินแสนแล้วก็ต่อยรายการเงินล้านตลอด
ครับ
สบายสบายจัดคู่เอกเก็บอย่างนี้เขาเรียกว่า240โอ้โหสบายเลยอัดคู่มวยให้แน่นอีกนิดนึงเอาละครับวันนี้มาถ่ายทอดทีวีเป็นคู่แรกครับท่านผู้ชม
วันนี้ก็ที่ไอทีวีถ่ายทอดสดโดยเริ่มเวลาประมาณ4 โมงนะครับคุณอนุมัติวันนี้ก็เป็นพิธีกรบนเวทีด้วยน้ำเงิน126คุณอนุมัติฝ่ายแดง124
ครับ
ปอนด์
ครับก็ต้องดูด้วยนะครับว่ากางเกงสีน้ำเงินนี่เดินจี้เข้าหาเลยนะครับฝ่ายแดงนี่ตั้งรับก่อนปกติแล้วนี่กางเกงสีแดงนี่จะเป็นมวยเดินมากกว่านะ
ถอยหลังไม่เป็น
ถอยหลังไม่เป็น
นะประเภทพวกทะเลาะไม่เลิกบูสู้ดุดันยันเลิกอะนะแต่วันนี้ต้องอ่านใจกันก่อน
ครับ ครับ
อ่านใจกันก่อนนะครับ
มาน้ำเงินมาแรงเลยเพชรทวี ก็มีฉายาว่าประเภทโกลแอดอีกคนนึงเหมือนกันนะคุณชาญชัย
วันนี้ได้2 ปอนด์โอ้โหเน้นหมัดเลยนะครับมาโอ้อนุวัฒน์ยังต่อยไม่ลงนะ
ครับ
แล้วเพชรทวีจะต่อยลงหรือเปล่าแต่ว่าถ้าโดนบอกก็มีสิทธิ์หลับได้
เป็นมวยที่เครื่องร้อนช้าอยู่แล้วนะครับธรรมชาติมวยของสิงห์ทองปอเตละกุลนะครับต้องรับนี่แม่ถ้าเร่งในยก4ยก5ทันก็ทันถ้าไม่ทันนี่ก็เรียบร้อยเลยนะพี่หมิง
ข้างหลังก็ต่อยมวยสากลนะฮะแพ้เพชรทวีส่วนก่อนหน้าก็แพ้อนุวัฒน์แล้วก็เคยชนะปูจ๋าด้วยแล้วก็ทางเพชรทวีเนี่ยรายนี้ก็เคยชนะเด่นคีรี
ครับ
แล้วก็มาแพ้กับตันเคนแล้วก็ครั้งหลังมาซิลซีต้าไป
ฟอร์มดีมากในช่วงหลังซีต้าว่าสูงกำลังเป็นดาวรุ่งดับดาวรุ่งมาแล้วนะครับไอ้เจ้าเพชรทวี
ซีต้าวันนี้ก็ชกด้วยนะ
เดี๋ยว มาด้วยเดี๋ยว
มาด้วยวันนี้
โอ้โหเน้นหมัดเน้นหมัดเลยในด้วยโอ้โหดูรับชุดใหญ่เลยนะครับทางด้านสิงห์ทองน้อยโอ้ ดูครับ อันตรายเลยครับในช่วงแรกรู้สึกว่าจะมีแผลแตกหรือเปล่า
แตกเลยอ่ะแตกแล้วโอ้โหคู่แรกวันนี้นี่เลยครับความสุดยอดความมันความไร้ใจก็อยู่ศึกวันทรงชัยที่นี่เลย
31 ปีกับการเป็นโปรโมเตอร์ครับ ครองใจแฟนมวยมาโดยตลอดครับโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุวรรณวันนี้นำมวยสุดยอดทั้งสิ้นครับมาถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันนะครับเดินเปิดโอ้แข้งขวาสาดไม่ใช่มีหมัดอย่างเดียวนะครับ
น้ำหนัก2 ปอนด์นี่มีผลมากๆเลยเพราะว่าสิงห์ทองน้อยเนี่ยบีบมา124ความแกร่งความแข็งนี่จะเหมือน127 128หรือเปล่าคุณชาชัย
แต่พวกประเภทพวกเกาะติดคิดตังนะครับตอนนี้มีแผลแตกบริเวณคิ้วขวานะครับของสิงห์ทองน้อย รู้สึกจะมีเลือดไหลออกมาซิบๆนะครับ
ซึมยังไม่เยอะ
ยังห่างไกลที่สำคัญ
โอ้ ยังอีกนาน
และนี่เป็นเพียงต้นเกมยังต้องลุ้นกันอีกยาว ครับขยับเดินไม่นิ่งไม่รอไม่จ้องไม่มีจดไม่มีจ้องครับสาดอาวุธใส่เลยครับวันนี้เพชรทวี
และศึกวันทรงชัยซึ่งครองใจแฟนมวยมาถึง31 ปี วันนี้มาจัดให้ชมเป็นมวยนัดพิเศษเลย
ท่านผู้ชมที่อยู่ทางบ้านบริเวณแถบใกล้เคียงนะครับมาครับในเวทีวันนี้มีทั้งปูจ๋ามีทั้งเพชรทักษิณมีทั้งธงชัยกับฤทธิจักรที่แม่ข้องใจแข่งใจกันเยอะหมดยกแรก
นี่ พักครู่เดียวก่อนครับ
ยุทธเลอวิสิตโปรโมเตอร์ศึกเกียรติยงยุทธหรือว่าโกไลนะครับเป็นทีมงานสร้างจุลคามรามเทพรุ่นสู้แล้วรวยนะครับจะมอบเงินสด 500,000 บาทเพื่อเป็นขวัญและกำลังใจให้กับโรงเรียนทางภาคใต้นะครับในโอกาสนี้ก็มีประธานรับมอบถึง3ท่านนะครับพลตำรวจเอกสุนทรสายขวัญครับอาจารย์สมเกียรติเสาวคนแล้วก็อาจารย์สุทินปิยรัตน์ครับ ทั้งหมด15โรงเรียนด้วยกันนะครับโรงเรียนชุมชนบ้านซ่ากอนะครับบ้านมือและโรงเรียนบ้านละหารบ้านสุเปะครับโรงเรียนบ้านลามเมาะโรงเรียนพงกูแวครับโรงเรียนบูเก๊กคละบานังปุโยครับโรงเรียนบ้านบาโดบ้านศรีพงันตะลกไกลทองและโรงเรียนป่าไม้ทั้งหมดก็12โรงเรียนด้วยกันนะครับ ช่วงนี้ไปชมมวยกันต่อครับในยกที่2ครับ
โกลาย
โอ้โกลายมาเองด้วย
จาก สู้แล้วรวยท่านพ่อจตุคาม
โอ้โห ครับวันนี้
วันนี้มอบเลย 500,000
โอ้โห ผู้อดีตรักษาการผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติ
เป็นตัวแทนในการรับ
พลตำรวจเอกสุนทรซ้ายขวัญ
หมายถึงว่ามอบให้กับโรงเรียน10โรงเรียนของภาคใต้นะ
ครับ
โรงเรียนละ 50,000 บาท10โรงเรียนก็ 500,000 บาทนะครับมอบไปเป็นที่เรียบร้อย
ก็ 500,000 มาบนเวทียก2สิงห์ทองน้อยเริ่มเบียด ออกขวายาวไปทีนึง เพชรทวีนี่ปกตินี่คุณชันชัยเป็นมวยประเภท เลือดร้อนด้วยนะแล้วก็ปล้ำและเหนียวด้วย
วันนี้ก็ร้อนแต่ยกแรกเลย หลายท่านอาจจะบอกไหนคุณสมิงขาววิเคราะห์ที่มาถึงตรงนี้แล้วมองยังไง
แม่วันนี้ผมว่าเวลาตรงนี้นะต้องมองกันยากมากเลย 50-50
มันก้ำกึ่ง
เพราะว่าน้ำหนักเป็นตัวแปรไง ถ้าเกิดว่าชก127เนี่ยนะโอกาสของสิงห์ทองน้อยจะมีเยอะ
เสร็จนะ
แต่นี่มัน124
แล้วชกในช่วงเหมือนกับตอนบ่ายๆขึ้นมา
เลือด คุณอนุมัติเลือดซึมแล้วแน่ไหมเนี่ย
น้ำหนัก
มีตำหนิแล้วนะครับสำหรับสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลครับผมว่าทรงมวยแบบนี้ผมก็เชื่อว่าจากนี้ไปหรือว่าในยกที่3เนี่ยสิงห์ทองน่าจะเป็นฝ่ายเปิดเกมแล้ว
ชอบใครอ่ะพูดอย่างนี้ชอบใคร
ก็ชอบท้ายๆชอบท้ายๆ
<laughs> เอารอดูปลายดูปลายว่าใครยุบเท่านั้นนะครับเจาะยางโอ้เลือดไหลอีกแล้ว
ครับ
โอ้เลือดแต่ว่าดูมันยังไม่ได้ไม่คิ้วอ่ะ
ขาว
ด้านตีนผมอะนะ
ยัง
แถวขมับอ่ะ
ไม่อันตราย
สูงขึ้นไปขึ้นมาไม่อันตรายไม่อันตราย
ไม่อันตรายไม่อันตรายนะครับ เกมนี้ต้องลุ้นกันปลายแน่ครับว่าใครยุบใครเหี่ยวนิดเดียวนี่เซ็ตทันทีครับเกมเตะซ้ายหลุดครับ วันนี้ไม่กลัวเลยนะครับ
วันนี้ต้องยอมครับว่าเพชรทวีนี่มาอีกลูกหนึ่งคือมีหมัดด้วยนะมีหมัดด้วย
ครับ
โอ้จับเค้นเน้นในเข่าอาชีพนะสิงห์ทองน้อยเนี่ยมีชื่อขึ้นมาดังขึ้นมาด้วยเข่านี่แหละ เกาะติดคิดตังแต่ว่าต่างฝ่ายต่างเกาะแต่ว่าใครจะคิดใครท่านผู้ชมทางบ้านต้องติดตามชมให้จนจบ5ยกนะครับ
ครับ แม่ ดูดิขวางไว้เสร็จดันแทงไปดอกหนึ่งแล้ว โอ้โหโดนเพชรทวี เสียบไปทีนึงโอ้โหขวาบนอีกไม่หมูนะคุณอนุมัติ
เล่นของเสริมเลยนะครับเล่นของสูงเลยครับสำหรับเพชรทวี มาไม่มาเปล่านอกจากมีแข้งขวาแล้ววันนี้มีหมัดเสริมเข้ามาด้วยนะครับแล้วก็ติดศอกอีกต่างหากครับทำให้สิงห์ทองน้อยนั้นก็วางเกมลำบากนิดนึง
ต้องดูว่าน้ำหนักที่ทำ124
ครับ
ปอนด์เนี่ยจะเป็นอุปสรรคหรือไม่เพราะลำพังเคยชก28 30 วันนี้124
ก็ใช่ เนี่ยมีผลแน่เลยแต่ว่า ถ้าไม่124ก็ประเภท แฟนมวยเฮฮาแล้วโอ้โหเลือดท่วมเลยคุณชาญชัย
เลือดเยอะเลือดเยอะ
วันนี้เลือดท่วมแล้วเวลานี้
ท่วมหน้า
โอ้
แต่ยังไม่ท่วมจอ
ยัง
ครับ แต่ถ้ามีโอกาสถ้ากล้องแพนไปถือว่าเป็นศึก ย่อยๆของเวทีมวยราชดำเนินนะครับแฟนมวยในวันนี้ถือว่าแน่นขนาดพอสมควรนะครับ ใช้ได้เลย
มวยระดับนี้มาออกทีวีคู่แรกนี่ไม่ธรรมดานะ
เก็บเป็นล้านเก็บเป็นล้าน
ครับ เอาละ บรรดาพี่น้องแฟนมวยภายในสนามตอนนี้คึกคักคืนเคงแล้วครับ
เพชรทวีวันนี้มาแผนดีมากเลยตั้งแล้วโต้แล้วแทงสวยด้วย สิงห์ทองน้อยต้องเข้าต้องเบียด
ยังไม่สวยยังไม่ชนะถ้าชนะถือว่าสวยหมดยกโอ้ย
ยัง โอ้ สุดเลยหมดยกก่อนนะครับเดี๋ยวกลับมาใหม่หมดยกก่อนเลย
น่าเข้าน้ำเงินได้ไหม
มาได้น้ำหนัก
ท่านผู้ชมครับ นี่เป็นนักมวยคู่ที่2ต่อจากนี้นะครับแสนชัยน้อยวอเพชรพูนกับโบวี่สออุดมสอนครับก็รับพวงมาลัยแล้วก็ประกาศนียบัตรจากพระท่านองคมนตรีพลเอกพิจิตรกุลวณิชด้วยประธานในจัดการแข่งขันในวันนี้ถือว่าเป็นชาวฉะเชิงเทราด้วยครับพี่หมิง
ครับ วันนี้นักมวยก็ปลื้มใจไปหมดเลยนะคุณชัยชัย
ครับ
นี่คือกำลังใจ นะเดี๋ยวดูครับว่าคู่ที่รับประกาศนียบัตรเนี่ยนะรับพวงมาลัยเนี่ยนะโอ้โหเดี๋ยวความสนุกบนเวทีนะคำว่าโบวี่นี่ไปที่ไหนก็ดูเดือดที่นั่น
ครับ
นี่ภาพช้า
ดู โอ้โหดูเลือด เละเลยอ่ะ
แม่ปลายยกนี่หมดระฆังดังนี่
นี่ดู
สุดเลยนะครับ
สุดป่านนี้เนี่ย
เจอเข้าไปหมัดหนึ่ง
แม่ต้องเรียกหาหมอนะ
ครับ
หมอเตรียมตัว แล้วก็เป๊ละเป๊ก็เตรียมอยู่แล้วข้างเวทีเอาลุ้นเกมกันต่อครับในยกที่3ของมวยคู่แรกการถ่ายทอดวันนี้ของศึกวันทรงชัย โดยที่ ITV ถ่ายทอดให้กับท่านผู้ชมทางบ้านได้ชมกันกับความยิ่งใหญ่ของมวยทีวีอีกนัดหนึ่งในวันนี้นะครับ
มาเริ่มกันต่อยก 3 ของการเป็นโปรโมเตอร์ 30 ปีของโปรโมเตอร์มหาชนทรงชัยรัตนสุวรรณ วันนี้แรดเบิร์ดคู่แรกนี่เลือดท่วมเวทีท่วมจอแล้ว
อ้าวกำลัง
ITV วันนี้
จอกำลังจะท่วมตอนนี้เริ่มเบียดเริ่มติดตั้งฝ่ายตั้งตีตั้งฝ่ายตั้งตันดันแล้วแทงใครยุบนิดเดียวนี่หมายถึงเข้าเพชรทันทีครับเกมแบบนี้
เสน่ห์ของคู่นี้อยู่ตรงนี้แหละครับเพชรทวีนั้นขวางหน้าดันแทงขณะที่แดงนี่พยายามจะขึ้นบน แล้วจะจับตีนะครับเพราะว่า2ยกที่ผ่านมาทรงมวยถอยแล้วตอนตั้งรับจังหวะ2นี่มันผิดธรรมชาติของตัวเองไปนะ
นี่สมมติว่ามีดุเดือดนี่ต้องพิจารณาไว้เลยนะคู่นี้นะ
ครับ
คุณสมิงขาวคุณอนุมัติ้
ต องดูเลยคู่แรกวันนี้โตเลือดท่วมด้วยนี่โอ้โหวันนี้ มาปึกเลยโต้
ดันนี่
ตลอดเพชรทวี
ดันแล้วแทงแก่งทั้งคู่ซ้อมเยี่ยมน้ำหนักที่ทำ124เป็นปัญหาหรือไม่โอ้โหจับเข็นเน้นแล้วแทงขวาก็เป็นเม็ดนี้ทำท่าโกงเหมือนกันแม่อาชีพของใคร ใครจะมาแย่งข้าไม่ได้โอ้โหโดนแทงขวาอาชีพเข่าคือฝ่ายแดงจริงๆน้ำเงินชนะคู่ต่อสู้นี่ก็ชนะเข่าเหมือนกันนะ
เข่าเหมือนกัน ก็มีฉายาว่าโกเลแอดอีกคนนึงเหมือนกันนะเพชรทวีเนี่ย เข่าหน้ายกประเภทรูปรอแต่ว่าใจนี่ เกิน 100%
ครับ ใครหยุดนิดเดียว เรียบร้อยทันทีครับโต้ด้วยขวาดันแล้วเตะซ้ายติดบังขยับถีบทำลายจังหวะเดินเข้าหาโดนแทงขวาไม่ยอมแทงขวาเอาโต้ด้วยแทงซ้ายเอาแล้วครับเดินเปิดเกมไวแล้วครับสิงห์ทองน้อย
เร่งแล้ว สวบเพชรทวีนี่มีลูกแก่คุณอนุมัติ
ครับ มีใช้จังหวะกระแทกหมัดขวาเข้าไปด้วยนะครับทำให้สิงห์ทองน้อยนั้นพะวงครับถ้าแข้งซ้ายทำงานได้นี่เพชรทวีเหนื่อยเหมือนกันนะ
ชักเฮแรงชักเฮแรง
ต้องดู เสียงชักดังแล้วตอนนี้
อ้าวเอาละครับดูเดือดเข้มข้นสูสีมาอย่างนี้ถึงพริกถึงขิงถึงลูกถึงคนถึงคุณสรยุทธ์อีกแล้วคู่มัน
นี่แห ละ ศึกวันทรงชัย ไม่มันไม่ใช่นี่ครบรอบ31 ปีเอ้า โอ้โหสิงห์ทองน้อยต้องยอมรับมากับแผนดุเลยเอาเพชรทวีโต้อีกทีนึง
เข้มข้นสนุกสนานสมกับโอ้โหนี่ครับ เป็นสุดยอดมวยทีวีอีกคู่หนึ่งครับ
คู่แรกวันนี้ ทะเลาะไม่เลิกทั้งคู่เลยอ่ะ
ต้องบอกว่าเจ็บช้ำด้วยกันทั้งคู่ เอาละครับเข้มข้นสูสีต้องไปลุ้นกันยก4ยก5มาถึงตรงนี้บรรดาพี่น้องแฟนมวยภายในสนามคึกคักตื่นเต้นกันครับ
โอ้โหเหลืออีกไม่เกิน30 วิ ในปลายยก3คุณอนุมัติ
ลักษณะแบบนี้มันหยุดไม่ได้จริงๆครับไม่ว่าจะเป็นเพชรทวีหรือว่าสิงห์ทองน้อยใครหยุดนี่ไปเลยนะเพราะสถานการณ์ตอนนี้ยังดูไม่ออกบอกไม่ถูกด้วยครับ
ใครหยุด โอ้นี่แข้งขวาเอาขยับซ้ายออกไม่ออกออกไม่ออกเดินแข้งซ้ายสาดโอ้ยดูอาศัยความแกร่งแล้วตีด้วยซ้ายเอาทำท่าเฮฮาเฮฮาบรรดาพี่น้องแฟนมวยบนล็อกเจียวแล้วตอนนี้ตีด้วยขวาสิงห์ทองน้อย124ไม่เป็นปัญหา
ไป เร่งเหลือนิดเดียวใกล้จะหมดยก3เดินบุกอีก เอา โดนแทงไป2 ดอกทวีแทงหมดยกก่อนหมดยกเดี๋ยวกลับมาใหม่ความดุเดือดอยู่ตรงนี้ครับ
แพ้เลย หมดเว้ย
มวยอย่างนี้2ยกเล่นน้ำเงินไม่ไหวเอ้ยเล่นแดงเล่นน้ำเงินไม่ไหว2ยก
ยก3แพ้เห็น
แพ้ ลักษณะจะหมดด้วยนะ
หมด
หมดเฮ้ยแดงมันออกตีนซ้ายได้กินมันยากแล้วนี่มีตีน
ใช่ใช่
เอ้ยมันไม่เหี่ยวไปไหม
ซ้าย
แล้วน้ำเงินมวยมันดื้อด้วยไงมันไม่หนีเนี่ย
ไม่เหี่ยว
ท่านผู้ชมครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับนายประเสริฐบุญสัมพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนครับพลตำรวจเอกสมชายวานิชเสนีนายกสมาคมชาวฉะเชิงเทรา บริษัททะเลทองแฟคทอรี่จำกัดครับรีเจนซี่บรันดีไทยนิตยสารคิวทองครับเวทีมวยกรุงเทพ โรงเรียนวันมวยไทย วันทรงชัยนะครับเปิดสอนทุกวันครับ 026185314-6 VCD สุดยอดวันทรงชัยทั้ง 16 ชุดมีจำหน่ายที่ร้านสตาร์ซ็อกเกอร์และห้างสรรพสินค้าทั่วไปนี่เป็นภาพช้าในยกที่3ครับพี่หมิงครับ
ต่อยกันต้องยอมรับเลยเลือดนี่ กระจายเลยคุณชาญชัย
เอาละครับหมอต้องทำงานอีกแล้ว หลังจากที่ขับเคี่ยวกันมา3ยกนี่โอ้โหใส่สู้กันไม่มีหยุดจริงๆครับยังต้องลุ้นกันต่ออีก2 ยกนะครับท่านผู้ชม
อีกสองยก อ้าวผ่านมา3ยกใน2ยกแรกนี่ใครๆก็มองว่าสิงห์ทองน้อยยังเร่งไม่ขึ้น
นี่วันนี้คัดเอามวยสุดยอดนะเนื่องจากว่าเป็นวัน ครบรอบ31 ปีของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณที่เป็นโปรโมเตอร์มานะครับวันนี้วันครบรอบ31
ครับ ครับ
ปีนะครับ
ครับวันนี้ร่วมกับ PITV แล้วก็สมาคมชาวจังหวัดฉะเชิงเทราด้วยนะครับ มาเริ่มกันต่อยก4คู่แรกวันนี้ความเร้าใจดูเด็ดเผ็ดมันอยู่ตรงนี้เลยคุณชันชัย
เอาละครับเกมแข้งซ้ายเริ่มออกขยับเดินเข้าหาครับสิงห์ทองน้อยมวยเข้าอาชีพมาแต่วันนี้ทางด้านเพชรทวีก็สู้ได้ดีเหลือเกินครับจับเข็มเน้นได้2 ปอนด์แต่ว่ามาถึงตรงนี้พละกำลังยังคงเส้นคงวายังแกร่งด้วยกันทั้งคู่ลุ้นกันต่อ
ถ้าเพชรทวีชิงออกแข้งขวาก่อนที่จะโดนแข้งซ้ายของสิงห์ทองน้อยนี่เสียงเฮก็กลับมาดังได้อีกนะครับนี่จังหวะลัดใต้ปีกแบบนี้ครับต้องดูวิธีแก้ของเพชรทวีด้วยเริ่มที่จะแรงขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับสิงห์ทองน้อยหลังจากที่2ยกแรกครับทรงนั้นเสียไปนิดนึงนะครับไปตั้งรับซะเยอะแล้วก็โดนศอกเข้าไปก่อนแตก
เวลานี้นอกเหนือจากชกกันแล้วเนี่ยคุณชาญชัยต้องอยู่ที่กึ่งของเทรนเนอร์
ครับ
ระหว่างพักให้น้ำว่าจะสอนลูกไหนลูกแก้ลูกทำอะไรพวกนี้
นี่ใครยุบนิดเดียวแล้วก็เสียหายทันทีนะครับโอ้โหซ้ายแล้วตามแข้งขวาก็สวยงามมาแต่ว่าสิงห์ทองน้อยยังไม่หยุดครับ ทีมงานพี่เลี้ยงทางมุมสั่งเดินสั่งติดทางบิดตลอดครับนายอาชีพเกาะล็อกแล้วตีโต้ต่างฝ่ายต่างเกาะต่างฝ่ายต่างตีเป็นช่วงของวินาทีสำคัญครับ
ตอนนี้ต้องวัดดวงกันแล้วยก4
ครับ
เพชรทวีไม่ถอยแล้ว สิงห์ทองน้อยนี่เริ่มตั้งเกมแล้วมีลูกถีบออกแข้งซ้ายดอกนึงเอาโอ้โหเข้าดอกนี้เหมือนกันโดนแทงไปดอกนึง
เนี่ยพอชิงออกแข้งขวาก่อนนี่สิงห์ทองน้อยก็เหนื่อยอีกนะจังหวะนี้อยู่ที่ว่าใครจะออกซ้ายออกขวาก่อนกันเท่านั้นเอง
ดูว่าได้เปรียบในครับแต่ว่าตอนนี้เอาเน้นจับเค้นเน้นตีด้วยครับโต้ไม่โต้โต้ไม่โต้ครับสิงห์ทองน้อยเอาแล้วขยับเดินบ้างเพชรทวีเดินเดินดูว่าซ้ายกับขวาอะไรออกก่อนได้เปรียบทำไม่ออกไม่ออกถีบทำลายจังหวะขยับขยับเดินถีบไม่ถีบไปเรื่อยว่าไปเรื่อยครับ โต้คืนโต้คืน
ถีบนำร่องไปเรื่อยทวีเข้าอีก ปราดเข้าไปเลยไม่กลัวสิงห์ทองน้อยเลยเอา น้อยต้องออกแล้วตอนนี้เลือดห้ามเลือดใช้ได้โอ้โหแทงดอกนี้สวยเอาตัดล้มไม่ล้มไม่ล้มเอา นายเกาะแล้วเพชรทวีสิงห์ทองน้อยโต้เหมือนกันโอ้โหเจียนไปเจียนอยู่
นี่ดูบรรยากาศภายในเวทีมวยราชดำเนินนี่คึกคักคืนเคงเหลือเกินครับเป็นช่วงของวินาทีสำคัญจริงๆครับนิดเดียวนิดเดียวเท่านั้นครับมวยตอนนี้ดันเค้นเค้นโต้ไม่โต้ดันพลิกตีด้วยขวาโต้ด้วยขวาเอาแล้วครับเฮฮาคึกคักโอ้โหบรรยากาศ
มีมาอีกรอบแล้วคุณอนุมัติครับ
นี่แหละครับก็เสริมหมัดเข้ามานี่ออกลูกงงทุกทีเหมือนกันนะครับสิงห์ทองน้อย แม่ต้นๆก็วางแข้งซ้ายได้ดีครับพอเปลี่ยนแผนมาแล้วตั้งรับลำบาก กลับไปกลับมานี่ดูลำบากต้องตัดสินในยกสุดท้ายอีกแล้ว
มีหมัดด้วยนะเพชรทวีมีหมัดด้วยมีเสริมด้วยหมัดนี่แก้ลูกนี้นายล็อกไว้สิงห์ทองน้อยเหน็บตีได้ยังเหน็บไปดอกอ้าวโดน
ครับ
เสียหายเหมือนกัน
ขาอ่อนขาอ่อนขาอ่อนช่วงของวินาทีสำคัญถ้าเกิดเหตุการณ์แบบนี้เกิดขึ้นอะไรจะเกิดขึ้นกับมวยคู่นี้ยังไม่ปิดเกมยกที่4ใกล้จะจบเลย5วินาทีเกี่ยวคืนล้มคืนเอาละครับโอ้โหดูครับบรรยากาศคึกคักมากแม้กระทั่งแฟนมวยหน้าตู้ในจอทีวีหมดยก4
โอ้โหเดี๋ยวกลับมาใหม่ครับ
ดูเสียเบรกแดง
โอ้ยัง
นะตรงนี้ ไม่มีรู้โดนหนึ่งต่อ
ท่านผู้ชมครับต้องกราบขอบพระคุณนะครับมีผู้สนับสนุนมากมายนะครับคุณประเสริฐบุญสัมพันธ์กรรมการผู้จัดการใหญ่บริษัทปตท.จำกัดมหาชนพันตำรวจเอกสมชายวณิชเสนีนายกสมาคมชาวฉะเชิงเทราทะเลทองแฟคทอรี่ครับรีเจนซี่บลันดีไทย นิตยสารคิวทองครับเวทีมวยกรุงเทพแล้วก็ VCD สุดยอดวันทรงชัย16 ชุดมีจำหน่ายที่ร้านสตาร์ซ็อกเกอร์และก็ร้านห้างสรรพสินค้าทั่วไปกัวไลน์นั้นถือว่าช่วงนี้จตุคามรามเทพรุ่งสู้แล้วรวย
วันนี้มอบ500,000นะ
ครับก็มอบให้กับ12โรงเรียนแล้วครับก็ยังมีศิษย์เก่าอัสสัมชัญศรีราชาครับพันตำรวจเอกอัคราเดชพิมลศรี
ครับ
ผู้กำกับสภอ.กิ่งอำเภอช้างกลางนครศรีธรรมราชนะครับรุ่น3720ครับเชิญผู้สนใจ จตุคามรามเทพรุ่นทรัพย์มหาเศรษฐีเพื่อเป็นรายได้สมทบสาธารณกุศลให้กับ3จังหวัดภายในภาคใต้ครับ
อ้าว
075 310 889
มาเหลือ
คุณสมิงขาวอย่างนี้ต้องช่วยวิเคราะห์หน่อยสิ
ครับ โอ้ เวลานี้ต้องมาชิงกันยก5 ชิงดำ
อย่างนี้ถ้าคุณเป็นกรรมการหนักใจไหม
โอ้โหกดดันมากเลย
กดดันเลยนะ3 นาทีแห่งการหาผู้ชนะครับท่านผู้ชม
นี่แหละ มาชมกันต่อเหลือ3นาทีสุดท้ายวัดดวงชิงอ้าว
โอ้ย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 
เริ่มต้นยกนี้เสียเปรียบเลยนะครับสิงห์ทองน้อย
อ้าวดูครับรอไม่ได้เอาเดินเดินแล้วเดินแทงซ้ายตามไปแข้งซ้ายตีแข้งซ้ายนี่มันติดบังซะเป็นส่วนใหญ่โอ้โหนี่เข้าลำตัวแล้ว
อ้าว
โต้คืนโต้คืนโอ้ยชกยากชกยากถีบคอยถีบทำลายจังหวะเลือดล็อกในแล้วปั้มแล้วตีโอ้โหดูความแกร่งของเพชรทวียังแกร่งนะครับโต้ขึ้นจับเข็นดันดันแล้วเสียหลักเอา
โอ้โห
ยก4ล้มคนละทียก5เกี่ยวคืนทันควันเหมือนกันครับสิงห์ทองน้อยปอเตลกุลครับต้องดูด้วยนะครับ ไม่ออกแข้งซ้ายมาใช้แข้งขวาแทนแล้วเปลี่ยนเกมเปลี่ยนการแล้วนะตอนนี้เปลี่ยนแล้ว
เอามาอยู่ที่นาทีหลังแล้ว
ครับ
นี่แหละครับศึกวันทรงชัยครบรอบ31 ปีของการเป็นโปรโมเตอร์จัดอย่างนี้นะครับสุดยอดและคู่แรกวันนี้ต้องยอมรับ
นี่ศึกวันทรงชัยจับเข็นดันดันเกี่ยวเสียหายล็อกโอ้โห โอ้โหโอ้โหโอ้โห โอ้โหแฟนมวยฮือฮาฮือฮาเลยลูกนี้ ดูครับ โอ้โห บางครั้งมวยกำลังเบียดเบียดมานี่ลูกเดียวลูกเดียวนี่สำคัญเหมือนกันนะ
นี่สำคัญ
สำคัญ ดูจับเข็นยังเน้นยังตียังเฮยังฮากันอยู่นะครับไม่มีปิดเกม
เวลานี้ต้องป้องกันตัวเองให้ได้ด้วยเพชรทวี สิงห์ทองน้อยโมโหแล้ว มายังไม่แน่เหลืออีกนาทีครึ่ง นาทีครึ่งกว่าๆเอาซ้ายเข้าไหม ซ้ายได้ไหมไม่ได้โดนแทงไปดอกนึง ออกข้างเอาเสียงเฮมาแน่นมากเลยสิงห์ทองน้อย
โอ้ยล็อกเหนียวล็อกเหนียวรัดแน่นรัดแน่นรัดยังต้องเปิดเกม
เอา
โต้ด้วยเข่าขวาเฮให้ตามด้วยเข่าซ้ายบรรดาพี่น้องแฟนมวยตอนนี้คึกคักกันมากครับภายในเวทีราชดำเนิน
นาทีหลัง มาดูว่าเสียไม่ได้เลยนะครับอย่าล้ม
โอ้โห มาดูครับ โอ้โหดูลุ้นต่อลุ้นต่อสิงห์ทองน้อยลุ้นต่อทีมงานสั่งเดินหยุดนิ่งหยุดรอไม่ได้แข้งขวาสาดโต้มาติดในปั้มมาเข็นมาพยายามลงปีกครับหักเหลี่ยมพลิกลงไม่ลงลงไม่ลงจับเข็นเน้นโอ้โหช่วงวินาทีสำคัญมากๆเอาละครับ เฮฮาคึกคัก ดัน
ไปโดนล็อกตอนนี้โอ้โหปั่นป่วนไปหมดครับ
นี่เวลานี้กดดันอยู่ที่สิงห์ทองน้อยต้องเดินแล้วเพชรทวีคอยตั้งบางนัดโต้ก็โดนซ้ายจับโต้ขึ้นไม่ได้ไม่ได้ดักแทง มาสิงห์เฮมานั่นมาแรง
เฮฮาเฮฮา เฮียแสงชี้แดงเฮียแสงชี้น้ำเงิน
โอ้ย
แต่กรรมการเท่านั้นครับเป็นผู้ที่ชี้ขาดให้ใครชนะวันนี้
นี่ อ้าวสิงห์ทองน้อยต้องขวาดอกนี้ล้มไม่ล้ม
จับเกมเกี่ยวลงลงจับ โอ้โหดูแทงไปติดก็มาล็อกมาล็อกก็ตีล็อกก็ตีมาตีไหมตีไม่ตีเอาแล้วครับ มาชกกันเกมแบบนี้สร้างความหนักใจให้กับกรรมการคุณอนุมัติ
โอ้โห ดุเดือดมากๆคุณอนุมัติ
คู่นี้เป็นเรื่องของความหนักกับความชัดเจนพี่หมิงคุณชาญชัยครับชอบแบบไหนถ้าความชัดเจนนี่น้ำเงินถ้าความหนักนี่แดง
ครับ
อยู่ที่กรรมการละ
อยู่ที่กรรมการแล้ว
พิจารณานี่แหละครับ
ดูลำบากแล้วครับ
มวยครบรอบ31 ปีของโปรโมเตอร์ทรงชัยรัตนสุบรรณครับ ดูว่าออกซ้ายออกขวาออกแดงออกน้ำเงินออกไหนๆเดี๋ยวติดตามครับใกล้จบเหลืออีกประมาณหมดยกพอดีแล้วตอนนี้
หมดยก
หมดยกแล้วเอา
นี่เป็นคู่เปิดหัวเท่านั้นนะครับคู่ที่หนึ่งของการถ่ายทอดสดทาง TITV กรรมการบนครับกรรมการบนเวทีนี้ให้คะแนนไม่ได้ให้ได้ในใจอย่างเดียวนะ
มั่นใจทั้งคู่นะ
เวลานี้ชกครบ 5 ยกไปแล้วเนี่ยไม่รู้
<laughs> โอ
ครับ
ว่าหมู่หรือจ่าแล้ว
้ ต้องอยู่ที่
ทั้งสิงห์ทองน้อยแดงแล้วก็เพชรทวีน้ำเงิน
ฮะ อันนี้ต้องขึ้นอยู่ที่กรรมการละ
ต่างคนต่างมั่นใจซะด้วยตอนนี้
มั่นใจทั้งสองฝ่าย
อ้าว
กรรมการแสวงวิทยาพิทักษ์
กรรมการ มาถึงท่านที่3
คนชายผ่องศรี
ครับ
ผู้ชนะโอ้ย
ไปที่น้ำเงิน
ได้ลูกนั้นไหมคุณสมิงขาวคุณอนุมัติ
ได้ลูกนี่
จับเกี่ยวล้มตรงมุมแดงอ่ะ
น่าจะ ครับเพชรทวีส.กิติชัยครับเป็นฝ่ายชนะคะแนนสิงห์ทองน้อย
อ๋อ
ป.เตละกุลไปคู่เปิดหัวถือว่าสนุกครับสนุกครับ
เฉือนเลย พักครู่เดียวนะครับเดี๋ยวกลับมาชมมวยคู่ที่2ต่อครับ